สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาและก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันพุธที่ 20 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่าอย่าเป็นแค่เสียงบ่นถึงคนชั้น 14 เนื้อหาใจความคุณจิตรกรเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายชัยธวัฒน์ตุลาธนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่เพิ่งจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย นายชัยธวัฒน์ตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วครับลุกขึ้นมาตั้งคำถามถึงความเป็นธรรมเรื่องของนักโทษชั้น 14 คุณจิตรกรบอกว่าอย่างนี้ครับประการที่ 1นายชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่าตอนนี้คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจะครบ120 วันแล้วนะครับ มันก็เลยเกิดคำถามว่าทำไมคุณทักษิณเนี่ยถึงได้รับการปฏิบัติที่ดูเหมือนกับมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าผู้ต้องขังคนอื่น เราเห็นด้วยว่าหากผู้ต้องขังมีปัญหาเรื่องสุขภาพจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีศักยภาพไม่เพียงพอเราเห็นด้วยนะครับ ว่าผู้ถูกคุมขังเนี่ยควรที่จะได้รับสิทธิ์ในการออกไปรักษาตัวข้างนอกได้ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ต้องขังน้อยมากครับที่ได้รับสิทธิ์นี้ ผู้ต้องขังหลายคนมีปัญหาสุขภาพรุนแรงนะครับแต่กลับไม่ได้รับสิทธิ์นี้ ชัยธวัฒน์บอกว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลทางการเมือง มีฐานะแต่คนธรรมดาธรรมดาเนี่ยไม่เคยได้รับสิทธิ์นี้เลยจึงเกิดคำถามว่าทำไมนายทักษิณได้รับสิทธิ์นี้เพียงคนเดียวเท่านั้นรักษาตัวมา120 วันแล้วนะครับทำไมยังได้รับสิทธิ์นี้อยู่เรื่องนี้รัฐบาลไม่ควรจะปล่อยเอาไว้ควรจะต้องตอบ สังคมให้ชัดเจนแล้วเรื่องนี้ทำให้เกิดการตั้งคำถามกับระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่ เพราะปรากฏว่า ทำให้คนจำนวนหนึ่งสงสัยว่าระเบียบที่ออกมาใหม่เนี่ยจะเอื้อให้กับนายทักษิณแบบ2มาตรฐานอีกหรือไม่ การควบคุมตัวผู้ต้องขังนอกเรือนจำเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับและควรจะทำมาตั้งนานแล้ว ประเทศที่พัฒนาแล้วหลายประเทศเขาก็มีการพัฒนากระบวนการเหล่านี้แหละครับเพื่อเป็นการลดจำนวนผู้ต้องขังในเรือนจำแต่ถ้าหากว่าระเบียบนี้จะถูกใช้แบบ2มาตรฐานมีใครบางคนได้รับอภิสิทธิ์เพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือไม่ต้องเข้าใจสังคมด้วยนะครับว่าทำไมสังคมเขาถึงต้องตั้งคำถามแบบนี้นะครับ รัฐบาลควรจะตอบคำถามให้ชัดเจนทั้งสองกรณีเพื่อให้สังคมเนี่ยสบายใจ คำถามคือเรื่องนี้ทุกคนได้รับสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมเสมอภาคเท่าเทียมกันไม่มีใครได้รับอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นใช่หรือไม่ และนอกจากนี้เนี่ยระเบียบก็ยังมีปัญหาอยู่เช่นไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าใครจะได้รับสิทธิ์พิจารณาคุมตัวนอกเรือนจำบ้าง แต่ใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ล้วนๆเลยถึงมีปัญหานะครับทั้งเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณและก็ระเบียบที่หละหลวมนี่แหละครับ นักข่าวถามชัยธวัฒน์ว่าเรื่องการเปิดเผยข้อมูลโรครวมถึงการรักษาพยาบาลเนี่ยควรจะมีการเปิดเผยหรือไม่ ชัยธวัฒน์ตอบว่าข้อมูลสุขภาพเป็นข้อมูลส่วนบุคคลก็จริง แต่กรมราชทัณฑ์เนี่ยต้องตอบคำถามให้ได้สิครับว่ามีเหตุผลที่ฟังได้ยังไงว่าทำไมนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณถึงมีสิทธิ์อยู่โรงพยาบาลเกือบจะ120วันแล้วนะครับ และไม่เหมือนกับนักโทษคนอื่นที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพที่รุนแรงกว่าทักษิณก็ได้ นักข่าวก็ถามว่าถ้าหากรัฐบาลยังเงียบอยู่แล้วจะทำยังไง ชัยธวัฒน์ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรตอบอย่างนี้ครับ แน่นอนครับฝ่ายค้านจะต้องตรวจสอบแน่นอนผมคิดว่าฝ่ายบริหารเนี่ยควรจะตอบสังคมให้ได้ในเรื่องนี้อย่างเงียบนะครับแล้วก็อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กนะครับ เอาละครับนี่เป็นประการที่1ประการที่2ครับ คุณจิตรกรบอกว่าในการประชุมวุฒิสภาเนี่ย นายแพทย์เจตศรีรธารานนท์สมาชิกวุฒิสภาได้ลุกขึ้นมาหารือกับที่ประชุมเพื่อตั้งคำถามไปถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ฝากถามไปถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ฝากไปถึงปลัดกระทรวงยุติธรรมฝากไปถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับกับเรื่องการออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์ว่าโดยการคุมขังนอกเรือนจำเนี่ยนะครับ นายแพทย์เจตบอกว่า เป็นการออกระเบียบ เพื่อช่วยเหลือคนคนเดียวใช่หรือไม่ เนื่องจากระเบียบนี้เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับแล้วก็สอว่าจะเอื้อให้กับนักโทษที่ได้รับฉายาว่าเป็นนักโทษเทวดา พักอยู่ที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ เนื่องจากขณะนี้เนี่ยจะครบกำหนดการพักรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเวลา 120 วันในวันที่ 22 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ซึ่งต้องถือว่าเป็นอภิสิทธิชนที่แม้จะ ได้รับการลดโทษแต่ไม่ต้องติดคุก และที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคำชี้แจงเลยนะครับว่าป่วยหนักอย่างไรถึงได้นอนนอกเรือนจำ ซึ่งกรณีนี้ถือว่าเป็นความเสื่อมของกระบวนการยุติธรรม และก็ขัดต่อหลักนิติธรรมที่จะต้องปฏิบัติต่อประชาชนอย่างเสมอภาคด้วยนะครับ ตอนนี้สังคมเนี่ยเขาสงสัยกันว่าตกลงจะติดคุกจริงบ้างหรือเปล่าเนื่องจากว่าได้รับการลดโทษเหลือเพียงแค่1ปี แล้วยังเข้าเกณฑ์ผู้สูงวัยแถมยังมีโรคประจำตัวอีกต่างหาก อาการป่วยหนักจนต้องรักษาตัวนอกเรือนจำแล้วไม่มีการระบุรายละเอียดที่ชัดเจนส่วนที่เปิดเผยโรคที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่โรคทั่วไปที่เป็นโรคประจำตัวของคนสูงวัยแล้วก็ประชาชนทั่วไปเท่านั้นแหละครับ แม้จะถามไปยังแพทย์ใหญ่ของสตช.ถามไปยังกรมราชทัณฑ์ก็ไม่เปิดเผยอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยเพราะฉะนั้นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจจะต้องรับผิดชอบนะครับฐานที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมฐานละเมิดหลักนิติธรรมกรณีให้สิทธินักโทษเหนือกว่านักโทษคนอื่นๆและไม่ได้ติดคุกจริง และยังเป็นการละเมิดหลักนิติรัฐนิติธรรมที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 3 และมาตรา 26 ด้วยนะครับ นี่เป็นท่าทีของนายแพทย์เจต ประการต่อมาครับประการที่ 3 นายศรีสุวรรณจรรยาซึ่งเป็นผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดิน ศรีสุวรรณได้ยื่นฟ้องศาลปกครองเพื่อให้เอาผิดกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เอาผิดกับผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เอาผิดกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เอาผิดกับนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดเนี่ยตกเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1ถึงผู้ถูกฟ้องคดีที่4ศรีสุวรรณขอให้ศาลพิจารณาพิพากษาเพิกถอนคำสั่ง ที่ให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยออกไปนอนพักรักษาตัวนอกเรือนจำรวมทั้งเพิกถอนระเบียบของกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพุทธศักราช 2566 และขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อมีคำสั่งทุเลาการบังคับใช้ระเบียบดังกล่าวเอาไว้จนกว่าคดีจะถึงที่สุด ศรีสุวรรณบอกว่าอย่างนี้ครับ การออกระเบียบอนุญาตให้ผู้ต้องขังไปคุมขังนอกเรือนจำได้โดยประกาศใช้เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2566 เนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่าเป็นความพยายามเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไม่ต้องนอนคุกสักวันเดียว โดยอ้างเหตุนักโทษเนี่ยล้นคุกทั้งที่นักโทษส่วนใหญ่ 99% เป็นนักโทษที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับไม่ได้รับอานิสงส์จากระเบียบดังกล่าวเลยแต่คนโกงแผ่นดินเนี่ยกลับไปเข้าเงื่อนไขให้ไปคุมขังที่บ้านได้อันเป็นการทำให้คำพิพากษาของศาลไม่มีความหมายต่อการลงโทษนักโทษให้หลาบจำได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพรบราชทัณฑ์ 2560 ยังกำหนดเอาไว้ชัดเจนว่ากรณีที่จะอนุญาตให้ไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้ จะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือว่าเป็นโรคติดต่อเท่านั้น แต่จากคำแถลงของกรมราชทัณฑ์และแพทย์เจ้าของไข้เนี่ยไม่พบว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะเข้าเงื่อนไขดังกล่าวแต่อย่างใด ดังนั้นเนี่ยนะครับการอนุญาตให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเลยทำให้สังคมสงสัยจำเป็นที่จะต้องมีการพิสูจน์กันในชั้นศาลเพื่อให้ได้ข้อยุตินะครับ เรื่องนี้ประชาชนเนี่ยจับข้อพิรุธได้มากมายเหลือเกินแต่ผู้ที่ถูกฟ้องคดีก็ไม่ยี่ราไม่สนใจ แม้แต่นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในฝ่ายบริหารก็ไม่สนใจกับกรณีนี้นะครับ เพราะอาจจะถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมการที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะใช้อำนาจโดยพลการ น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องโดยเฉพาะการออกระเบียบให้ผู้คุมขังไปพักรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำซึ่งกฎกระทรวงที่ออกโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินนั้นไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับว่าจะต้องออกไปพักอยู่ที่บ้านพักไปสถานประกอบการเอกชนวัดวาอารามมัสยิดแต่ระเบียบนี้กลับมาเขียนเอาไว้มากกว่าที่กฎกระทรวงกำหนด ไปพักที่บ้านพักก็ได้ไปโรงพยาบาลเอกชนก็ได้หรือที่ไหนก็ได้ซึ่งถือว่าเป็นการจัดการนอกเหนืออำนาจกฎกระทรวงอย่างชัดเจนถือว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรนะครับ นักข่าวถามศรีสุวรรณครับว่า จะครบ120วันแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้หรือไม่ที่กรมราชทัณฑ์อาจจะขอขยายระยะเวลาในการรักษาตัวออกไป ศรีสุวรรณตอบว่าอย่างนี้ครับก็มีแนวโน้มนะครับ มีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดนั่นแหละครับแต่ผมเชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมทางปกครองที่มายื่นฟ้องในวันนี้เนี่ยจะรักษาบรรทัดฐานในเรื่องนี้เอาไว้อย่างชัดเจน เพราะว่าที่ผ่านมาศาลปกครองก็พูดมาโดยตลอดนะครับเรื่องความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมดังนั้นเนี่ย คำขอของผมเพื่อขอไต่สวนฉุกเฉินและบังคับให้มีการทุเลาตามระเบียบนี้ทางศาลเห็นชอบด้วยก็จะทำให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ที่ต้องมารักษาตัวต้องกลับมารักษาตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือไม่ก็โรงพยาบาลราชทัณฑ์ต่อไปนะครับ นักข่าวถามเพิ่มเติมครับว่าถ้าหากว่าทักษิณได้ประโยชน์จากระเบียบราชทัณฑ์ดังกล่าวแล้วจะมีการดำเนินการอย่างไร ศรีสุวรรณอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าก็จะต้องไปฟ้องคณะทำงานพิจารณาการคุมขังในสถานที่คุมขังที่มีอยู่ทั้งหมด9คนนะครับ มีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธาน ซึ่งเป็นผู้อนุญาตให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยไปคุมขังนอกเรือนจำฟ้องอีกหนึ่งคดีโดย9อรหันต์นี้จะเป็นคนที่ชี้เป็นชี้ตายที่จะเสนอเรื่องไปยังอธิบดีให้ลงนามอนุมัติในขั้นตอนสุดท้าย อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเห็นว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้บริหารสูงสุดเนี่ยควรจะลงมาดูแลได้แล้วนะครับและเป็นเรื่องที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมแต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกลับลอยตัวไม่พูดไม่แตะต้องเรื่องนี้ก็เป็นที่รับรู้กันของสังคมไทยนั่นแหละครับ ส่วนที่อ้างว่าระเบียบดังกล่าวเป็นการออกมารองรับกฎกระทรวงที่ออกมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ย ศรีสุวรรณอธิบายความอย่างนี้ครับบอกว่าเห็นว่าโดยปกติเนี่ยนะครับการออกกฎหมายให้เป็นไปตามกฎหมายแม่ จะต้องออกภายในเวลา 1-2 ปี ดังนั้นเมื่อนายสมศักดิ์ออกกฎกระทรวงในปี 2563 ก็แปลว่าระเบียบที่ควรจะออกต้องออกภายในวันนั้นแหละครับไม่จำเป็นต้องไปจัดประชุมหรือว่ารับฟังความคิดเห็นแล้วก็ประชุมกันในองค์กรก็ออกระเบียบได้นี่ครับ แต่กลับไม่ออกมาออกในช่วงที่นายทักษิณเนี่ยกลับมารับโทษเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม และก็ออกมารองรับเพราะคิดว่านายทักษิณเนี่ยจะได้ประโยชน์จากการอภัยโทษในวาระสำคัญ แต่เมื่อไม่มีจึงต้องเร่งระเบียบนี้ออกมาเพื่อรองรับใช่หรือไม่ครับ นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณจิตรกรสรุปอย่างนี้ครับ เมื่อ ไล่เลียงข้อมูลทั้งหมดข้างต้นแล้วเนี่ยนะครับข้อกอไก่ ผมอยากจะถามคุณชัยธวัฒน์ว่าคุณจะมี action อะไรในการทำเรื่องนี้ให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นมา หรือเพียงแค่พูดให้ดูดีแต่ไม่มีบทบาทหรือว่าการใช้กลไกในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องโปร่งใสเป็นธรรมเพื่อให้คนเนี่ยเท่ากัน ตามแนวทางทางการเมืองของคุณจะเก่งแต่ปากสร้างแต่วาทกรรมแต่ไม่ทำอะไรหรือไม่ครับ ข้อขอไข่นะครับผมอยากจะถามนายแพทย์เจตว่าคุณจะใช้กลไกอะไรภายใต้อำนาจของวุฒิสภาเนี่ยเอามาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วทำให้กระจ่างขึ้นมา สร้างการปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นธรรมแล้วก็เปิดเผยได้หรือไม่ หรือเพียงแค่บ่นบ่นบ่นแล้วก็เงียบไปซึ่งทำได้กับชาวบ้านร้านตลาดเลยนะครับไม่ต้องเป็นสมาชิกวุฒิสภาก็ทำได้ยิ่งนายแพทย์เจตเป็นแพทย์อยู่แล้วเนี่ยน่าจะมีกลไกอะไรในองค์กรแพทย์หรือเปล่าที่จะนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้บ้าง โปรดนำสังคมไทยเนี่ยไปสู่ความถูกต้องตรวจสอบได้ด้วยนะครับ ข้อคอควายครับ และขอขอบคุณ นายศรีสุวรรณ ที่มี action เป็นรูปธรรมที่สุด ห่วงก็แค่ประเด็นเดียวเท่านั้นเองว่านายศรีสุวรรณเนี่ยมีสิทธิ์ในการยื่นเรื่องนี้หรือไม่ซึ่งขณะนี้เนี่ยผมยังไม่มีความรู้พอที่จะฟันธงนะครับ เอาเป็นว่าสังคมไทยต้องไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่ปล่อยเรื่องนี้แบบเลยตามเลยกันแล้วกันนะครับ มีคนบ่นเยอะเกินพอแล้วครับเราต้องการคนทำโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ทำให้สมกับที่ท่านเนี่ยมีตำแหน่งและรับประโยชน์จากภาษีประชาชนทำเถอะครับ